ก็ต้องอยากซอย
แนมเชื่อนะไปถือกับมือแม่นะแฮงสิเปื้อนดื่มอีกฮะ ฮะฮะ โอ้
ตกไปทางนั้น
แล่นไอ้เกิ่งมานี่คนสิมาแล่น แล่นรถมานี่
นับเบิ่งดูหาจะโตจีหลอดนะครับ
ฮะ เอาจูไผกินนี้ถามหากับไผเลย เอา เอา โอ้ยเกิ่งนี่อยากแตะอ่างเมาจ้อยอันนี้
อย่าลอย
อย่าเฮ็ดแบบนั้น
ที่บ่ได้ให้เจ้ากินดิบเด้อเพิ่นเป็นห่วงสุขภาพเจ้าเด้อ
เพิ่นเว้าว่ามีอาการมื้อนี่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกินดิบด้วยเพิ่นเว้า
แม่น
กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน FC ทุกท่านเนาะทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศแม่ๆ FC เนาะเพียงเนาะอยู่ใกล้อยู่ไกลพี่น้องไงอยู่ไสก็แล้วแต่เข้ามาเบิ่งมาชมกดไลค์กดแชร์คลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงไชใจเกินร้อยเพียงเนาะก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเนาะเพียงเนาะ ประสบผลสำเร็จนะบ่าวเวียงก็มียอดไลค์ยอดแชร์จากแม่ๆ FC นี่แหละพี่น้องเนาะคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์อ่านเบิดบางเทื่อก็บ่ได้ตอบพี่น้องเนาะ ก็กดใจกดไลค์ให้ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอะไร ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยผู้น้องลอยเพิ่นเฮ็ดไปสั่งครัวไปสั่งเนาะทางผู้ทางเฮือนเพิ่นไปเบิ่งนำกันพี่น้องเนาะ พี่น้อง ครับเข้ามาสู่โต ทางบ้านทางเฮือนของน้องดอยไอ้มันเกิง ทีมงานเพิ่นเบิ่งนางดอยจะจัดการเมนูเด็ด เมนูหอย หอยดิบอีบ่มันจังว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แบ่งกันเด้อ
อืม
แบ่งก็แบ่งกาบหอยเป่าให้โอ้ย ลอยเอ้ย
แบ่งให้ไผอะน่ะ
อันนี้
ว่าลอกว่าไหนกะ
อ่ะแบ่งให้ว่าซั่น
สิเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี่
ก้อยหอย
เมนูก้อยคือเก่า คั่วเอา
น้ำมาใส่ถ้วยขอใส่ถ้วยแห้งมาก
เราบ่มักใช้ถ้วยแล้ว
โย่
อ๋อ
เบิ่งว่านะ
ระวังเงินกาบมันบาดมือเด้อคมแท้เด้อ ให้สั่งให้ผัวจูไผบ่
ทางผัวดังไฟให้
นอนนะบ่ผู้น้อยน่ะ
เฮ้ยดังไผนะ ไอ้เกิ่งยัง บ่ขยับเขยื้อนเลย แม่นว่าน้องเพลง
ไอเดียเขาดีเลยเอา ในเฮือน
มันบ่ง่ายกะสมกับนางลอยเราอยากขวมขึ้นนะ มันขวมออกขวมเข้าไอ้เฮือนไฟหันสบายบัด
อันนี้
เกาหัวบัดมือจิ้มหอยแล้วบัดเกาหัวมีเฮาไปจักบ่ลาวเบิ่งคักอยู่ห่ะ
เอา
เฮาบ่
เอา
เออโตบักใหญ่
นางว่าเฮาเบิดเลยได้ บ่ได้มีเฮาข่อย
ขี้หูอักซะบ่ซะกาวหูกัน
มาเลย
ผมรถ เช้านี่ลาย
ผมเพิ่นหล่นแห้งเลยนี่พี่น้องเอ้ย
แห้งนี่ไม่ให้ผมเลย
ขึ้นไม้อะเนาะ
ตอนเลยนี่
นี่ผม
มันขึ้นมา
ขึ้นไม้แล้วสั่นซ้ำผม
ผมหล่นไอ้
คุณเพ่ง
ไก่ชีได้น้องแล้วครับจ๊ะ
บ่
สิ
เด็กน้อยอันถ้าไผเป็นแม่ลูกอ่อนหา6 เดือนแล้วผมสิหล่นทุกคน
บอก
อ่ะหล่นเบิดได้
ว่าเลยเฮา
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ชีวิต หล่นน่ะลี่เลย
ซื้อน้ำเขาบ่นี่หรือขอเขานำ
แห้งดีอยู่ไผบ่ได้แห้งหล่น
ขอเอา
ขอเอา
นี่
ขอเอาชื่อ
เป็นผู้กล้าไปขอ
มักขออีหลีเนาะเจ้านี่เนาะ
พังข่อยสิถามเจ้านางน้อย นางน้อย ข่อยสิถาม
เขาบ่ได้ข้อคอยไปเบิ่ง
ไปเบิ่ง
คือ ให้คอยขอใจ
แม่นบ
แม่น่บ่แม่นเบิ่งเขาอยากเด้บ่อยาก
เออ
<laughs> เอาเลย ไปชี้ของซองบ่ค่อยอยากกินหอยเด้บ่
ขอบใจเพิ่นอยู่บ่ล่ะเพิ่นให้หอย
อยากแล้ว ตายแล้วบ่ได้กินหยัง
บ่ลอย
มาตายแล้วบ่ได้กินหยัง
ไถ่
ตายแล้วบ่ได้กิน
โอ้
ใจแม่นุชอยู่บ่แม่นุชเพิ่น
ขอบใจเลย
ผักนาง
บ่น้ำข่อยมื้อนั้นว่าข่อยสิขออยู่นำลูกอีกปีนึงแล้ววะ
ที่เรือใช่ไหมใส่ เอานั่งเลย
<laughs> ว่าถามไปถามมาว่าถามไปถามมาว่าตายนี่ม่วนบ่จักแล้วว่าข่อยบ่เคยตายจักเทื่อว่ะ
บอกเป็นล่างเนาะนางลอยเนาะ
เออบอกไปเลย
คนตัวนี้
แม่นว่าน้องลอย
ที่จะว่าอะไรเราว่าออกไป
เออ
ฮะ
บ่ไปสิจักเนาะตายม่วน
แม่นหรือบ่แม่น
แม่นอีหลีบ่เบาอย่างว่าเจ้าสิขออยู่นำลูกอีกปีหนึ่ง
บ่ม่วน
บ่ย่านตาย
บ่ย่านตาย
ย่านตายบ่ยังมุดยังมันคอยบ่เชื่อ บ่เชื่อ บ่เชื่อใจเองนะ
ที่ บ่เสียใจไผเสียใจผัวบ่
เออ
ขอคอยแหละ
บ่เชื่อใจเจ้าของ
เออ
ย่านตาย
ยันเป็นโรคกับเลิกหรือยันตายบ่
ฟังให้เข้าใจ บ่เชื่อความตายเด้เหรอย่านมันตายก่อนเนาะถ้าสิฮู้ว่าสิตาย
มันเบิดแล้วจมให้อันนั้น
นี่ดี
โอ้ยขี่หอยเชอรี่ระวังเด้อ
ระวังแน่น้องน้อย
บ่อะไร
ตามันหั่นแหละ
นี่เอาใส่ถ้วยหอยนะ
มาโธ่
กามแล้วไปทิ่ม
ครอบครัวหัว
แม่ยังจิ้มนะทิ่มน้องปนกันได้บ่น
หัวโลด
เอ อ
หัวโลน
เราให้ถือได้บอกว่าหัวโหลดนะ
โอ้เนาะ
ครอบครัวหัวโลนดังไพ่แล้วบาด
ลูกขากปานยัง
เฮ็ดไปซั่นแล้วว่ะบัดมื้อเขาบอกให้เฮ็ดแบบบ่อยากเฮ็ดเฮ็ดอยากบ่อยากเฮ็ดให้ FC เบิ่งบ่
เฮ็ดนั่น
เฮ็ดอันนี้แล้ว
ต้องเฮ็ดกับบ่าวลาวนั่นแหละ
ใช่บ่ลาวว่าถามเราว่า
ถามมันตัว หมู่
บ่ลาว
เอามองผู้เดียวนี่เห็นกับบ่าวลาว พาของ
ไอ้ล่างมันสะอาดเด้อนางลอย
โอ้ยไปชักกันนี่นะโอ้ย
เลย
บ่ตอกเลขตะปูใช่
บ้านข่อยกินเอาตามดอกได้ยันเบื่อ
มันสิอยู่อยู่บ่
เออ ห้องเด้อ
แม่นบ่
เออ
อ๋อ
เออคือกีฬา
จีลาจีลาเขาจะขายจีลา
ให้ขายจิโร่ไผสิเอาจิโร่
ข่อยอิ่มเลยจิโร่
โตเท่าไดฮะ จักโต
สามตัว
จักพันน่ะ
30,000
<coughs> บอกว่าที่ซื้อจะลอยน้องลอยบางอย่างนี่
สิไปใช้บัตร
จักพัน
ฮะ
ไปเกี่ยวข้าวปะ
เคลียร์เขาได้ เอาแล้วบอกกินนี่คือว่าพังเบิ่งอาการเมีย
เอาเมียกินยาเลย
เมียกินยาเลยดิ
เออ
เมียคุมไปเลย
ไปแล้วพี่น้องไงเนาะผู้ ไอ้เกิงกำลัง
สบายดีบ่ยัง
อ๋อป่านนี้หากันสบายดีก็แต่เข้ามาอันแต่กี้ป่านนี้หากันสบายดี
Không có đâu ăn đâu.
เจ้าเอา
เขาตักให้เดาโขกให้นะ
ล้าง
ยุ่ม
ว่าสูบน้ำมาให้แน่
ยุ่มน้ำไว้ให้เมีย เมียสั่ง
เมียสั่งสูบน้ำให้ดังไฟไป
เพราะนี่คือเอาตามันออกบ่
แซ่บบ่น้อง
เออ
เออต้องเอาตาออกได้หอยนี่นะ
ออกก่อน
เอาหมอออกนี่เมาปุ่มยังบุญเพ่งกระจับบ่นะโอ้ยข้าวได้นางเอ้ยเพื่อนนะให้แม่เฮ็ด
แม่เฮ็ดโลด
ซอยกัน ทางจะอยากซอยแม่ไม่ก็
เฮ็ดหยังก็ต้องเฮ็ดซอย
แน่เชื่อนะไปถือกับมือแม่นะแห้งสิเปื้อนดื่มอีกฮะ ฮะฮะ
เปลือกมันสิที่ถึงใช้บัตรนี่
เอาไปถิ่มอยู่ป่าเขาเด้อถิ่มไกลๆมันเหม็นมันเน่า
ล้างสวน โอ้ยขนาดที่ห้อยน่ะที่แก้แล้ว
อ้าวมันเท่านั้นเด้อ
โอ้หัวสูบ
เด้อเด้อเด้อจะสร้างจะไปเอาเลย
เอาโอเด้โอเด้
ช่วย โอ้โอ้โอ้ใส่
ไอโอน่ะผู้ โออยู่เดินดูแม่บอก
โอ้ก็อยู่เดินปุ๊ มันบุญเพ่งอย่าเด่นอย่าเด่นนะอย่าเด่นพอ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 แล้วมันเปื้อนนะ
น้องเพลง
อย่าเด่นอย่าเด่นมันเปื้อนนะไปล้างมือ
ปาดมือเด้อ
กินโอภาแล้วกัน
มันเห่าใครวะ โอ้ยคนสิมาเลยข้าวเด้อ
โอ้
ตกไปทางนั้น
เล่นไอ้เกิงมานี่คนสิมาเล่น เล่นรถมานี่
นับดูหาจะโตจีหลอดนะครับ
ฮะ เอาจูไผ่กินนี้ถามหากระไผ่เลย เอา เอา โอ้ยเกิงนี่อยากเตะอ่างเมาจ้อยอันนี้ บ่ได้บ่ได้ <laughs> วิธีนางดอยเฮ็ดหอย
ไปน้องลอยไปทาง โต พอ
ไปเด้
กินอยู่บ่จีหลอดนะน้อย
กินอยู่
รอนะ
กินอยู่บ่ กินแล้วบ่แบ่งได้เฮ้ย
กินโลกจ้ะ
กินเลยเจ้า
แต่โอมาไม่ใช่โอสิตังน่ะ
เพลงแม่โอไปผู้เดียวผู้โอเอาไป
เพลงพูดแปลโออยู่เดินผู้
อันนี้ค่ะตามมา
คือว่าแตกเลย
แตกเรียบร้อย
ใส่
นี่ยังนะฮะน่ะ ของเหล็กได้อะไรฮะเนาะขี้ดินบ่
ของเล่น
ยัง ขี้ดิน
เอาขี้ดินไปเล่นใช้กับโอ
ขอออกขอออก
เล็กน้อยครับขี้ดินเขามักคือไปจัง
ขอออกเออ
เออ
เอามา แตกแล้ว
ตัวนั้นตะขอโดดกันตะขอตะขอ
เออแตกดี
ตะ
ตักหยองลงน้ำกันโลกขี้ดินอยู่
อืม
<laughs>
เฮงนัวตืมเนาะ
ซอยไป แสบนัว
เฮงนัวตืมบัดนี้
มันมียังแสบสำนีแล้ว
ตะ
เททิมบัดนี้ในถ้วยนะเทน้ำทิมก่อน
เห็นให้เจ้าชิมมันจะกินอยู่แล้ว
เอาไปไว้ โอ้
ขั้นน้ำมันอีก กินดิบก่อนนะ
ปั่นให้อันอียังก็ให้เมือกมันออกแล้วนะลุงร้อย
คั้นน้ำเกลือใส่ใบตะไคร้มันคเดียวก็ออกแล้วได้
ผัวว่าบ่อยากให้เมียกินดิบ อย่ากินดิบเลยนั่งเลย
แต่เมียสิลองกินให้ FC เบิ่งแบบจะ
อ๋อมันอันนั้น มันนั่นหอย
เห็นอยู่แล้วคะแนนว่า
เชอรี่เนี่ยมัน บอกให้
แบบให้นางกินน่ะ
บ่ คำว่าเฮาบ่อยู่นี่นะ แต่เฮ็ดแนวไหนก็ร้อยทั้งร้อยเราบ่กินอยู่แล้วสุกนะ
เออ
เราสิกินดิบอยู่แล้ว
เอา สรุปนี่สิไปขุดจีหล่อสมมุติว่าเอาจีหล่อมาแล้วจัง
มาสั่งไงไปขุดบ่จัก
ผู้แบกเสียมกับของไปแหละผู้
โอ้ไผสิอยู่ท่าเอาติ
เออยามได้บาดนี่
เอาโลดบ่เรา
ตามเอาไปที่โลก
จะสิอยู่ท่าเอาบ่ตอนแลง
บ่ได้อยู่แล้วคะแนนนี่
เร็ว 3 โมงกับลูกข่อยเลย
เดี๋ยวว่าเอาจีหล่อมาจะตามซะดอก
นี่ก็บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวนี้
จะนอนกับเวลาเขาเลย
เว้ย
แต่ละมื้อทำเวลา
บ่ซุมเขาเจ้าตั้งมักกินอดีหอยมื้อนั้นก็หอยเจ้าเอามาแต่เฮือนเรานี่ล่ะว่านั่งดอยมื้อนั้น
อย่าลอยอย่ากินอย่ากิน อย่ากินดิบนะลอยหยุด
อย่าปฏิเสธน้องลอย
ลอยยา
เออจังหน่อยเราล่างแล้วเรายัดเข้าปากน้ำนะฮะ
อย่าลอยอย่าเฮ็ดนะ FC บ่ได้ให้เจ้ากินดิบเด้อเพิ่นเป็นห่วงสุขภาพเจ้าเด้อ
อย่าเฮ็ดแบบนั้น เพิ่นบอกว่ามีอาการมื้อนี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับกินดิบด้วยเพิ่นบอก
แม่น ได้ยินบ่เพิ่นเว้านี่ บ่ให้กินดิบ พยาธิมันสิสะสมเจ้า
โอ้ขันคักดีสองมือ
โอ้หมอล้างสะอาดอันนี้คือ ลายน้ำอยู่ได้นี่
เอามักนาวแล้วมาคั้นใส่คือสิคักเนาะ
มันบ่มีอันใบตะไคร้เนาะมี
ใบตะไคร้บ่
ใบตะไคร้อยู่
บ้านเขาล้างเขาเอาใบอันสะพอได้ใบสะพอกับน้ำมัน น้ำเผาเลยขันให้เมือกมันออก
นั่นบ่เบื่อบ่ใบจำพอมันเบื่อบ่
บ่ จ้ะ
มันแกเจ็บแขว
บ่พืชเนาะ
ยางมันก็น้ำเลย
ก้อยหอยดิบนี่คือสิคักเนาะ
แซ่บดีจัน
เออเดี๋ยวเฮาคั้น
เพราะคำคนบ่เป็นหยังน่ะสิเป็นหยัง
เดี๋ยวเฮาคั้นส้มคักเนาะ
แม่น
ข้อยบ่เคยกินจักเทื่อ
แซ่บได้ มันได้ดังกึบ
หากหอยนี่เฮาบ่เคยกินเฮาเคยกินอยู่หอยนาบ้านเฮาหอยปลากวาง
แม่
หอยโข่ง
แม่
หอยโข่งนะ
เฮ้ยมันแซ่บได้หอยนั่น
ก้อยหอยดิบคักเลยพี่น้องเฮาเคยกินอยู่
มันคือหอยอันนี้ โอ้ยก็สุดจะน้ำเจ้าหั่น
แต่ว่าบ่แม่นบ่เคยกินหอยอันนี้บ่แม่นหอยเชอรี่บ่แม่นหอยอันนี้
หอยปลากวางบ่หอยหน้าบ้านเฮาอะเนาะ
หอยปังหอย
ล้างคักๆเอาไปคั่นซุป
ล้างอีกแล้ว
โอ้ มื้อนี้สุดยอดเลยลอยเอ้ยอันนี้จะไป
อืม
เอาสิไปขั่วเด้น่ะน้ำสิขั่วได้ห่า
ต้มเลย
เบิ่งว่าไปขั่วหอยเฮ็ดจังได
น้ำคั่วบ่คือน้ำต้ม
เดี๋ยวไปขั่วว่าซั่น
เบิ่งนางเห็ดหอยยังบ่เห็นจักเทื่อ เฮ้ย
เปิดล้างหอยใส่
โอ้ย
เนี่ยกูช่างล้างถ้วยจ้ะ
ล้างถ้วยก่อน
บ่ ว่าง่ายๆว่าบัดสิเฮ็ดแต่จังบ่ได้เห็นง่ายหรอกว่าเราสิเฮ็ดผู้เราจะงูล่างมาหยังกะ
บ่ได้กินดอก
ผู้ โคกหน่วยนั่นก็ปิ้นมามึงอยู่บุญเพ็ง ปิ้นมามึงอยู่โคกน่ะ
ปลุกบ่ได้ละ นี่ถ้วยแล้วคือไว้เทิงรถแต่อันนี้นะมากรถนี่ ลอย
จะได้เกะกะ
ลอยไอ้พวกจะมากเลยเด้อนี่นะ
อันนี้ก็ตัดออกอีกนี่พอย่างไปย่างมาง่ายเนาะ
เรียกห้าง
ตัดมุงนี่ ตัดมุง
จะมาวันงมาตับ
ตัวนี้ยังว่าไว้ห้อยหั่นห้อยนี่
อย่าดอกเรื่องของเราแล้วเราอยากตัด
ยังเถอะโยจนมาตำเจ้าของเนาะ บ่แม่นแต่ว่าบัดเจ้าของตำเด้อบัดอย่างให้เด้อโว้ยว่ะ <laughs> เป็นย้อนนั้น
ยังกัน
ป้าไว้ยาวนี่เด้อจังตำมาสิว่าอีกเด้อ
ฮะ
ล้างถ้วย
นุ่งนุ่ง
<laughs>
แถวลาวอ่ะนุ่งนุ่ง
เฒ่าลาวว่านุ่งๆเนาะว่ะ
ถ้าปะเทาเจ้าได้จ้ะ ห้องไม่ได้จ้ะ
อันนี้บ่ เก็บไหม ของเจ้าบ่ เก็บเลย ของพ่อ คือมาไว้ในนี้
ผัวกับเมียนี่ว่าบ่ได้คือกันได้
<laughs>
พ่อคือมาไว้ในนี้มาไว้
ถาม
ฮะ
ในนี้ เอาไว้เสียบขี้หมอบ่
ตอบบ่ได้คือกันได
หรือเอาไว้ห้องหมอบ่
ถามหมอเมียน่ะไปอาบน้ำอยู่พุ่นถามหมอผัวน่ะอาบอยู่นี้
เจ้าผัวย่านวะ ผัวย่านนั้นใส่จัดให้ชุดใหญ่วะแม่นบ่น้องดอย
นุ่งนุ่งเอาไปเห็นได้น้องคุณเคยกินน่ะ โอ้ น้องนุ่งแกแล้วคนยังอยากเอา
มา โอ้
ลอง
จะสิว่าหยังแต่ลอยเจ้ายังคือเป็นหนัง
อ๋อมันสบายดี
มาดิมาดิ
<laughs>
ขึ้นพ้นเลยน้องน้อย
ขึ้น
เออมาจอยญาติบันไดบัด
ของเขาเห็ดไอ้เก่งแล้วก็ว่าดีพอแห้งแหละ
แล้วออกแหวะใบบ่แห้งหน่อยติ
ว้าย
นุ่งนุ่งเด็
ยังไอ้มาทานี่ร้อยมาเสียแม่งดูดำปี
ผ่านั่นในตีนนั่น
กางเกงใน
ผ่าในตีนนั่น
เอาเสื้อนี้มาเสีย ยัดเสื้อนี้มา ดูออกให้
ในตีนเจ้านาเซ็นได้ไหมผ่า
เอาข้างก่อนข้างก่อน
เดี๋ยวผ่าในตีนี้ว่าเสียหายนะ
ข้างก่อนจะปรุงเลย เลย
โอ้ตะ
อันนี้อยากว่าขาดแท้ๆเนาะหมอเมียกันนี่
ผ่าได้ตี
ทูได้ไหม
เห็นบ่
มาทูขี้มินหมอนะ
ไว้เอาหม้อตั้งใช้บ่น่ะ บ่อนตากกันเครื่องโหดอะดิ
แบบนี้ได้แล้ว
เอาลูกสาวว่าไว้ขีดเสร็จขี้มินหมอว่าสันบุญเพ่ง
เออ
เนาะบุญเพ่ง
โหดอะดิ
เสร็จขี้มินหมอเนาะ
อ่านว่าจ้อยโดนแล้วเขาว่าอยู่พอดีโดดพอดีโดดหัวเพิ่นนี่
หมดแล้ว
ยังเบิด
ตรงตรงไปตรง
แต่เก่าคือบ่ได้ใส่ลายปานนั้นเป็นนัว
นี่เริ่มใส่ร้ายเลย
แต่เก่าคือว่านับเม็ดใส่
นี่เริ่มร้ายเลย
ฉันเนี่ยผมจังหล่นนะไม่แต่ว่าได้ลูกใหม่สิ
นี่ต้นนี้คือกัน
ตับตาจะร้อง
นี่เขายังย่านอยู่จักเถื่อเด้อแบบ
แม่นนั่นแหละ
ข้างหลัง
เที่ยวออกแต่เขาหน้าขอบสังกะสี
จะ
บ่ตอนแรกบ่มุ่งมาพี่แต่ปีนขึ้นเทิงที่ ปีนขึ้นไปสิ
ย่านดู
โอ้ยอันแล้วมันตัดออก
เดี๋ยวใช้เราเห็ดใหม่ครับ
แม่
ให้เราตัดออก
เราแก้ไขก็สามันสีตามหน้าผากเขาอยู่พี่น้อง
อันนี้นะ
โอ้ย
ตามมาแล้ว
คำว่านั่นก็เอาไม้เส้นมานิ่งแค่นิ่งนิ่งแต่รุมยาวขึ้นพุ่นน่ะก็พับให้มันไปพุ่น
เนาะ แม่น
อ่า จังที่บ่ง่ายว่าลบคมมันบ่ง่ายใช่
แม่นต้นไม้คือกัน
แม่
ตรงได้เฮายังอยากโดนเนี่ยเฮาแบบนะเข้าไปแล้ว
สวัสดีค่ะลูก จะไม่ยังบวม
นางโดยกินหอยดิบ โอ้ กินแบบนี้ดีเนาะพี่เนาะ แค่แต่ผู้มักพี่น้องเนาะ แค่แต่ผู้มักความอยู่ความกินอะไรก็ บอก ภัยบ่ได้มืดผลไม้แล้วพี่น้องเนาะ อันนี้ก็คือว่าต้นมะม่วงของเพิ่น
ปิดดิ นี่
ดีใจและเนาะนางลอยเลย
<laughs>
ได้ข่าวร้ายเลยดีใจบ่ร้อยบาท ดีใจแล้วเนาะ
บ่ต้องคิดยังแล้วกันเนาะ
ที่บ่ได้นาบูดแน่เนาะเนาะ
นี่มันดัง
ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง FC ที่ว่า ซ้ำนี่ก็ชุมเพิ่นอยู่ก็ถือว่ามีความสุขของชุมเพิ่นน่ะพี่น้องชน ระบบของเขาเจ้าบ่แม่นแต่ว่าเป็นครอบครัวของนางดอยดอกพี่น้อง ไปมาบอกป้าลุงเบิ่งอยู่สบายดีป้าลุงก่อน อยู่ใช้ทางเข้านะเจ้าเข้าทางไหน พี่มาเข้าทางพี่
จะมาเสือค่ะอย่าอันนั้นนี่มัน
ไปบ่าวเปิดให้
น้ำจะว่าหูค่ะ
บุญเพ็งพามาเบิ่งผักบัวเนาะ ໂອ້ ໃຫຍ່ແລ້ວອັນນີ້.
ອັນນີ້ກະການ ອັນນັ້ນກະການ.
ຕົວໃດອີກ? ອັນນີ້ບໍ່ ໂຕໃນເຈົ້າເຮັດເຫ່ຍແຕ່ກີ້ນະ ນີ້ແມ່ນບໍ່? ເຈົ້າຈະຢຽບມັນເດີ ມັນຍັງກິນໃຫຍ່ຢູ່. ໂອ້ ຫຼາຍແທ້ວ່າບຸນເພັງ. ໂອ້ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໃສ ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ຜັກຫອມນີ້ຕິດຄັກແລ້ວ ຜັກຫອມນີ້ຕິດຄັກແລ້ວ. ຜັກບົວ ຜັກຫອມ ໝາກຖົ່ວ ໝາກແຕງ ໃສ
ນີ້ມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວ ນີ້ມັນເກີດຂຶ້ນແລ້ວ.
ມາຍັງກົກຍັງຫັ້ນນະ ປົວບໍ່? ກົກຍັງໂຕນະ? ອອກແລ້ວ ຫາຈະເຜັດມັນ. ໃສ
ແມ່ມົດ ແມ່ນັ້ນທະເລນັ້ນ ຖ້າມັນໃຫຍ່
ຫຼາຍອີ່ຫຼີ.
ມັນໃຫຍ່ ຫັ້ນ ແຖວນັ້ນປາລູກ ຫັ້ນ ໄອ້ທີ່ໂຕແຖວນັ້ນແມ່ນໝົດ
ແມ່ນເບິດເນາະ.
ແມ່ນໝົດ ກໍແມ່ນໝົດປາລູກ.
ແມ່ນເບິດນ້ອງເອີຍ.
ແຄ່ນີ້ຢ່າຢຽບ. ແມ່ນໝົດ ນີ້ ນີ້ ແຖວນັ້ນ ຫັ້ນ ປາລູກ ກໍຕົວນັ້ນຫັ້ນ.
ກົກຫຍັງຫັ້ນນະ?
ແມ່ນໝົດ.
ມາຍັງເຮັດຊະໂຕນີ້?
ໂອ້ໂຫ
ມາຍັງເຮັດຊະ? ໝາບໍ່?
ອັນນັ້ນນີ້ແມ່ນໝົດ ປາລູກ. ອັນນັ້ນແມ່ນໝົດ ຫັ້ນ ຫັ້ນ ປາລູກ.
ເຈົ້າຄືໃສ?
ແມ່ນໝົດ.
ເອີ ມັນກົກຫຍັງໂຕນະ?
ແມ່ນໝົດອະ. ເຈົ້າບໍ່ຮູ້
ບໍ່ຮູ້ແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ປູກຄືເຈົ້າອະ. ເຈົ້າຄືບໍ່ໃສ່ເກີບ?
ກະເດີນ ກະເດີນ.
ເປັນຫຍັງເຈົ້າຄືບໍ່ໃສ່ເກີບ?
ປາລູກ
ໄປ ໄປ
ນີ້ກະເດີນ ນີ້ກະເດີນ ກະເດີນ.
ໄປ ອອກໄປ ລຸງຈະອັດນີ້. ແມ່ນຫຍັງຫະ? ເກີບກໍບໍ່ໃສ່ ອັດແບບໃດບາດນີ້? ອັດແບບໃດບາດນີ້? ແບ້ເຂົ້າໄດ້ ອັດບໍ່ເປັນ. ໃສບາດ? ແນວໃດບາດ?
ມັນບໍ່ເຂົ້າດອກ ເນີ້ຍ ແບບເນີ້ຍ.
ຕົວນີ້ໄດ້ຊະ.
ນີ້ອັດ.
ໄປ ໄປ.
โอ้ พี่น้องเนาะ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ฝนก็สิตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมา ก็นั่นพี่น้องเอ้ย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาแล้ว ฝนสิตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ผิดพลาดกันได้ ต้องกราบขอโทษขออภัยนำแม่ๆ FC เบิดสู่คู่สู่คน ทางฝั่งไทยฝั่งลาว อ้ายบุญเกิ่งเพิ่นก็บ่ได้อยู่ต่อคุยกับบ่าวเวียงหรอกพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ FC เบิ่ง เพิ่นมาฮับเฉพาะข้าวนำบ่าวลาวเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวลาวซื้อข้าวมาให้เพิ่นมื้อนี้ เพิ่นมาฮับข้าวแล้วเพิ่นก็ไปเกี่ยวข้าวต่อ เพื่อว่าพอได้ข้าวมากินบัดต่อไปในภายภาคหน้า เพราะว่ามันสิอันนั้นเด้พี่น้อง ต่อไปก็ลางเทื่อบ่มีผู้เข้ามาช่วยก็พอได้อาศัยขอกินนำเอื้อยนำน้องเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ผิดพลาดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะ